สวัสดีครับ มาวันนี้ผมนัทขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เราพบกันกับ BMW นะครับ BMW C400X นะครับ ตัวนี้หน้าตามันดูเป็นยังไง มันอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นตัว X นะครับ ตัว X ก็คือหมายถึงว่าจะเป็นตัวกึ่ง touring นะครับผม คล้ายๆกับ CB500X อะไรเงี้ย คันนี้มาพร้อมกับ crash bar ครบท่อไอเสียมาเต็มนะครับ โดยรวมรถสวยเลยนะครับผม มาดูสวิตช์ความแปลกคือสวิตช์ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูหน้าจอนิดนึงกุญแจ 2 ดอกอ๋อเดี๋ยว run สวิตช์ให้ดูเป็นไงตัว X นี่เป็นไงเท่ไหมคันนี้เดินทางมาที่ 40,000 กว่าโลนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ คันนี้ผมเสนอขายอยู่ที่ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่อื่นขาย 200,000 แต่ที่นี่ขาย 159 พอสำหรับคันนี้ผมเปิดดาวเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์0 บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อน 5,000 กว่าบาท 48 งวดนะครับ ฟังเสียงกันนิดนึง เสียง BM มันเป็นยังไงนะ ลั่นจัดลั่นจัดผมบอกเลย อ๋อ ว้า ประมาณนี้ เอ้ยดูชุดข้างตัวกองเนี่ยยังเป็นแบบตา BM อะ ความเท่อยู่ตรงนี้เนี่ยดูดิ โห หล่อจัดแล้วก็มี crash bar ครบเลยคันนี้ผมแจ้งตำหนิในคลิปเลยนิดนึงมีรอยแต่ตรงนี้นะครับโอเคขายรถเราไม่หมกกันอยู่แล้วนะฮะขายจริงขายจังขายนี่ตรงนี้มีตา BM ครบเลยคือทุกอย่างมันเป็น BM อ่ะ BM ก็คือ BM นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะมันไม่เหมือน X-Max Forza นะจานดิสหน้าคู่นะครับตัวนี้มัน work กว่าเวลาขับขี่ช่วงลงช่วงล่างมันดีกว่านะครับประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับติดต่อผมได้ที่เพจร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์สำนักงานใหญ่หรือโทร 0877226376 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมเรื่องหนึ่งบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นจะซื้อกับเซลล์ซื้อที่ไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียวบัญชีร้านขอนแก่นซุปเปอร์ไบค์เท่านั้นนะฮะโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ผมนำเสนอเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับ